Ba ba.
ศุกร์ วัน วัน
Ba.
ศุกร์ ศุกร์ ที่
T
ยี่สิบ
M
สอง
K
ม
B
ก
A
รา
A
คม
Tam
พศ
T T
สอง
T
ห้า
A
สี่
T
หก
E T
ชี้ ชี้
J
แจง
A
ให้
N
นัก
T
เรียน
C
วาด
A
ภาพ
Ba
เกี่ยว
Ba
กับ
Ta
วั
Ba
ฏจักร
T S
ชีวิต
H
ชี
T
วิต
B
ของ
Đ
ของ
E
พืช
B
ดอก
T
ลง
E
ใน
D
ส
T
มุด
E
และ
T
และ
T
นำ
Tam
นำ
T
ข้อ
E
ความ
Ma
ความ
B
ที่
T
กำ
Tam
หนด
E
หนด
E
ให้
An
เติม
T
ลง
B
ลง
E
ใน
T
ช่อง ช่อง
T
ว่าง
T
ให้
N
ให้
T
สัม
Tam
พันธ์
T
กับ
T
ภาพ
Ba Ba Ba
หนึ่ง
N
คิดด้วย เมื่อ
N
นำ
Ba
เมล็ด
T
เมล็ด
T
ไป
T
ดูปาก ไป
T
ปลูก ปลูก
P
จน
B
จน
B
มี
B
ส
T
ภา
Na
วะ
B
ที่
T
เหมาะ
B
เหมาะ
B
สม
Tam
สม
T
สำ
Tám
หรับ
Tám
หลับ
Tám
การ
ตา
ออก
กัน
ออก ออก
กัน
มา
บา
เล็ก
กัน
ก็
กา
จะ
ตา
เจริญ
ยัง
เจริญ
ไป
เติบ
สาม
เติบ
กิน
โต
เบื่อ
ไป
ยัง
เป็น
ยัง
เป็น
มัน
พืช
มัน
พืช
บี
ต้น
ไป
ต้น
ตา
ใหม่
ไป
สอง
ตา
เมื่อ
เรีย
มะ
ตา
เล็ด
ตัง
เริ่ม
ยำ
งอก
ตา
เป็น
ตัง
ต้น
ตัง
อ่อน
ตัง
ราก
อา
ราก จะ
ตา
เริ่ม
เด
ดูด
ตื
น้ำ
แทน
ได้
ตาม
ลำ
ไป
ต้น ต้น
ตัง
เล็ก
ตัง
เริ่ม
เชียง
โผล่
บา
ขึ้น
ตัง
มา
บา
มา
ตา
จาก
ตา
ดิน
กิน
ดูปากแม่ และ
ไต
มี
ปี
ใบ
ตัง
ที่
กิน
เริ่ม
แฮม
จะ
สาม
สร้าง
ตัง
อา
อา
หาร
สาม
เอง
ตัง
ได้
ตัง
สาม สาม
สาม
เมื่อ
สาม
เมื่อ
เปีย
จะ
ตัง
เลิน
ตาม
เติบ เติบ
ตัง
โต
ดาว
เต็ม เต็ม
ตัง
ที่
ดี
ต้น
ตา
พืช
ปี
จะ
ตัง
เริ่ม
ยัน
ออก
บา
ออก
เอ
ดอก
เอ
ซึ่ง
ตัง
ซึ่ง
ตัง
ดอก
ตา
จะ
ตา
ทำ
ตา
หน้า
เจ
ที่
เจ
ที่
เจ
ที่
เจ
ใน
เจ
ใน
เจ
การ
การ
สืบ
การ
สืบ
ปีน
พันธุ์
ไป
สี่
เจ
เมื่อ
นา
ออก
เออ
เมื่อ
เดียว
ดอก
สี่
ได้
สาม
รับ
สาม
การ
สาม
สืบ
สาม
สืบ
สี่
พันธุ์
อันนี้สาม
พันธุ์
ไป
จะ
แต่
ออก